สวัสดีครับคุณผู้ชม ทอมมี่จากพ่อมดรถยนต์ พาคุณผู้ชมมารีวิวรถ SUV อเนกประสงค์หรือว่ารถ MPV รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวไปประมาณ 1 เดือนที่แล้วกับ Suzuki Ertiga นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับคุณผู้ชม ทอมมี่จะพาคุณผู้ชมมารีวิวทั้งภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเราพูดถึงจุดเด่นของคันนี้นะครับ หลักๆแล้วก็คือดีไซน์ครับที่ดูเท่และเฉียบมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฟีเจอร์ครับ ฟีเจอร์ของคันนี้นะครับคุณผู้ชมจุดเด่นเลยนะครับ ก็คือเรื่องหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว เรียกว่าใหญ่สุดใน segment นี้เลยก็ได้ครับ เครื่องยนต์ของ Suzuki Ertiga นะครับเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร แรงม้านะครับอยู่ที่ 105 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตร 4,400 รอบต่อนาทีนะครับ อีกอย่างนะครับคุณผู้ชมที่เป็นไฮไลท์นอกจากเรื่องดีไซน์แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ แล้ว ก็คือเรื่องราคาครับ ราคาของ Suzuki Ertiga เรียกว่าเบาสุดใน segment นี้เลยนะครับ ทั้งหมดมี 2 รุ่นครับ รุ่นแรกคือรุ่น GL ราคาอยู่ที่ 659,000 บาท และตัวท็อปคือตัว GX ราคาอยู่ที่ 725,000 บาทครับ เรียกว่าเบาสุดใน segment นี้เลยครับ ถ้าเราเทียบกับรุ่นอื่น ๆ ที่อยู่ใน segment เดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้ง Honda Mobilio Honda BRV Toyota Sienta หรือว่าถ้าอัปเกรดจาก Sienta ก็เป็น Innova แต่ Innova ราคาจะหลักล้านเลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Mitsubishi Xpander Cross ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เช่นกันครับ ทั้งหมดนี้เทอมี่บอกไปนะครับ ราคาจะสูงกว่าตัว Ertiga อย่างน้อย 100,000 บาทครับ แต่ถ้าเทียบกับรุ่นที่เท่ากับ Ertiga เลยก็มีแค่รุ่นเดียว นั่นก็คือ Honda Mobilio ครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Suzuki Ertiga คันนี้จะคุ้มค่ากับราคาหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวภายนอกกันเลยครับ Suzuki Ertiga เป็นรถ 7 ที่นั่ง เป็นแวนที่ดูเท่และเฉียบครับ เรามาเริ่มจากไฟหน้าครับ ไฟหน้าของ Ertiga เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้า ส่วนถัดลงมาอันนี้จะเป็นไฟหรี่หรือว่าไฟสูงครับ และอันสุดท้ายก็คือไฟเลี้ยวครับ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ตัว Ertiga ยังมีไฟตัดหมอกคู่ให้ด้วย อยู่ตรงนี้นะครับ คู่กัน แต่ว่าไฟตัดหมอกมีเฉพาะแค่ตัวท็อปหรือว่าตัว GX เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม แต่จุดไฮไลท์ของทอมมี่เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือตัวกันชนหน้าครับ ที่มีชุดแต่งสีดำด้านประกอบมาด้วยครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมยาวไปถึงนู่นเลยครับ เรียกว่าตรงนี้ตัวกันชนสีดำด้านอันเนี้ยทำให้ดูเท่และโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเลยครับ นอกจากนี้เซ็นเซอร์ของ Ertiga ด้านหน้าจะไม่มีนะครับ มีเฉพาะแค่ด้านท้ายเท่านั้น สุดท้ายเรามาพูดถึงเสาอากาศครับ เสาอากาศของ Ertiga จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ขอบอกก่อนเลยว่าแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบเลยนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับด้านหน้าของ Ertiga นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านข้างจะมีอะไรบ้าง ด้านข้างเรามาเริ่มกันที่ล้อลอยเช่นเคยครับสำหรับล้อลอยของ Suzuki Ertiga นะครับจะเป็นขนาด 15 นิ้ว อันนี้ทั้งตัว GL แล้วก็ตัว GX ก็คือตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปจะเป็นขนาด 15 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ แต่เฉพาะตัวท็อปจะเป็นแบบ Two Tone นะครับ เฉพาะแค่ตัว GX เท่านั้น ยางที่ใช้จะเป็นยางดันลอป แล้วจะมีที่กันโคลนด้วยนะครับ ให้ทุกฝั่งเลยก็ดูเท่ดีโอเคดีนะครับคุณผู้ชม ส่วนเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกที่มีช่องระบายความร้อนให้อีกด้วย แต่เบรกด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมกับ Coil Spring ส่วนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมกับ Coil Spring เช่นกันนะครับ กระจกมองข้างสีจะสีเดียวกับตัวบอดี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้อีกด้วย นอกจากนี้ตัว Keyless Entry ก็จะมีให้ทั้งด้านหน้า 2 ฝั่งเลยนะครับ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า ถ้าเราพูดถึงดีไซน์โดยรวมของด้านข้างนะครับ จะสังเกตว่าจะมีเส้นสายและมีมิติมากยิ่งขึ้น เส้นสายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูแบบดูเท่ดีนะ แล้วนอกจากนี้นะครับ ตัว Ertiga โครงสร้างของ Ertiga ยังรองรับ Aerodynamic ได้อย่างดีอีกด้วย เวลาทอมมี่มองด้านข้างของตัว Suzuki Ertiga นะครับคุณผู้ชม ทอมมี่จะนึกถึง Soccer Mom ครับ Soccer Mom คือรถที่คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ครับ พาลูกไปทำกิจกรรมต่างๆ คือไปรับไปส่งไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นคือแบบเนี่ยรถคันนี้ผมว่าให้และได้เลยโอเคเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านท้ายจะมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ ไฟท้ายของตัว Suzuki Ertiga นะครับคุณผู้ชมจะเป็นแบบ LED with Light Guides ครับ อันนี้คือเฉพาะตัวท็อปหรือว่าตัว GX เท่านั้น ส่วนตัว GL จะเป็นแบบ LED ทั่วไปนะครับ นอกจากนี้ไฟท้ายนะครับยังมีเส้นสายตัดขอบสีดำด้วยนะครับ ดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องไฟเบรกยังมีเบรกที่ 3 ให้ด้วยอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนให้ด้วย แต่จุดไฮไลท์ของด้านท้ายในเรื่องฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์นะครับ ก็คือเรื่องกล้องมองหลังครับ จะมีกล้องมองหลังให้ 1 จุดอยู่ตรงนี้นะครับ จากฝั่งซ้ายจากทะเบียนนะครับ ต่อมาคือเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมดของ Suzuki Ertiga จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 2 จุด แล้วตรงนี้ก็คือจะบอกเรื่องรุ่นก็คือตัว GX ตัวท็อปนะครับ นอกจากนี้ Suzuki Ertiga ก็มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับ จะอยู่ด้านใต้รถตรงนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือด้านท้ายของ Suzuki Ertiga เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เก็บสัมภาระภายในจะเป็นอย่างไรบ้างครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ก็คือปลดล็อก 2 รอบนะครับ ต้องกด 2 รอบ แล้วก็กดดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าพูดถึงพื้นที่เก็บของสัมภาระนะครับ บอกก่อนเลยว่าถ้าแค่นี้ไม่เยอะครับ ไม่เยอะเลย แต่ว่าเราสามารถพับเบาะได้ทั้ง 2 แถวเลย เพื่ออำนวยความสะดวกในการเก็บของเพิ่มขึ้น แต่นอกจากนี้ครับ เราสามารถ เปิดฝาตรงนี้นะครับ สามารถเก็บของได้เพิ่มเติมข้างในนี้นะครับ อาจจะเป็นของแบบกระเป๋าเล็กๆ ใส่ข้างในนี้ได้หมดเลย ถ้าเราต้องการพื้นที่มากกว่านี้อย่างที่บอกครับ เราพับ ตรงนี้ลงได้นะครับ ง่ายๆครับ เพียงดึงลง กดล็อกนะครับ แล้วก็กดลงประมาณนี้ อันนี้คือสายที่ช่วยดึงขึ้นเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้อีกรอบให้ดู นี่ก็คือปลดล็อกข้างบนนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพับเบาะ2ให้ดูด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเบาะแถว2นะครับคุณผู้ชมถ้าเราอยากจะพับ เราดึงปุ่มข้างๆตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นค้างไว้เลยก็จะพับลงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการพับนะครับ ก็ถือว่าเรียบดีสามารถเก็บของได้เยอะและพื้นที่กว้างจริงๆครับ อันนี้ก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระของ Suzuki Ertiga นะครับคุณผู้ชมเราสามารถใส่จักรยานอะไรแบบนี้คือได้สบายเลยครับ ถ้าพูดถึงสีนะครับของ Suzuki Ertiga จะมีให้ทั้งหมด 5 สีครับ สีแรกก็คือคันนี้คือสีแดงนะครับ นอกจากนี้ยังมีสีดำ สีขาว สีเทา และสีใหม่ครับ ก็คือสี Burgundy Red หรือว่าสำหรับผมคือสีเลือดหมูนั่นเองครับ มีให้ทั้งหมด 5 สีครับ อันนี้ก็คือภายนอกนะครับของ Suzuki Ertiga เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในจะเด่นแค่ไหน ไปดูกันครับ ภายในของ Suzuki Ertiga นะครับคุณผู้ชมหลักๆแล้วคือจะเป็นโทนสีดำครับ แต่หลังคาจะเป็นสีครีมนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องคอนโซลลายไม้ครับ ตรงนี้ครับคุณผู้ชม จะเป็นลายไม้สีเข้มนะ เทียบกับตัวก่อนจะเป็นสีอ่อนๆ ผมว่าสีเข้มอันนี้จะดูเท่กว่านะครับ เพราะว่ามันเพิ่มในเรื่องคุณภาพและคุณภาพให้กับตัวรถ นอกจากลายไม้ที่จะอยู่คอนโซลตรงกลางทั้งแถบเลยนะครับ จะมีด้านข้างตรงนี้ให้อีกด้วย ยาวมาเลยนะครับ คือจะมีแค่เฉพาะแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยของ Ertiga จะเป็นทรงแบบ D-shape หุ้มด้วยหนัง จะมีปุ่ม Multi Function ให้ด้วย ตรงนี้คือเพิ่มเสียงหรือว่าเบาเสียงนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็สามารถโทรออก Bluetooth ได้อีกด้วย แล้วถ้าเราดูถึงเรื่องดีไซน์ของพวงมาลัยก็จะมีลายไม้ให้อีกด้วยนะครับ ถ้าเราดูลายไม้ตรงนี้คือสีหลักๆ เลยจะเป็นเข้มแบบนี้ แต่ถ้าตรงคอนโซลกลางคือแดดอาจจะส่องเลยทำให้ดูสว่างหน่อย แต่หลักๆ แล้วจะเป็นสีแบบนี้โทนแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอผู้ขับขี่ครับ ดูสบายตามากๆครับ เห็นได้อะไรโอเคเลยนะครับ หมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอัตราการเร่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเวลาบอกด้วยอุณหภูมิน้ำมันนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่ม Push Start Button จะอยู่ฝั่งขวานะครับ นอกจากปุ่ม Push Start Button แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ อยู่ข้างใต้ปุ่ม Push Start Button ต่อมาครับคุณผู้ชมก็คือหน้าจอครับที่เป็นจุดเด่นอย่างที่โทมี่บอกไว้ครับ หน้าจอของ Suzuki Ertiga นะครับจะเป็นขนาด 10 นิ้ว เรียกว่าใหญ่สุดใน segment นี้เลยครับ หน้าจอนะครับคุณผู้ชมเป็นแบบทัชสกรีนด้วย เดี๋ยวผมกดปุ่ม Home นะครับไปหน้าจอหลักนะครับ แล้วนี่ครับคุณผู้ชมเราจะเห็นปุ่ม Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วย คือสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยไฮเทคจริงๆครับ อันนี้คือผมจะสไลด์ให้ดูแล้วกันนะ กล้องมองหลังนะครับ หน้าจออาจจะมืดๆหน่อย แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องภาพแล้วเห็นเต็มหน้าจอกว้างดีโอเคหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับกล้องมองหลังนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องแอร์ครับคุณผู้ชม แอร์นะครับจะเป็นทั้งหมด 4 ช่องนะครับ การออกแบบฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบแนวนอนนะครับ สี่เหลี่ยมแนวนอน ตรงนี้จะคล้ายๆ Mazda เลยนะครับ การออกแบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิ จะดูไฮเทคดีนะ ทันสมัยดี ก็โอเคดีนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบละกัน ต่อมาข้างล่างนี้นะครับคุณผู้ชม ช่องนี้จะเป็นที่เสียบช่องไฟ 1 ช่อง แล้วถ้าเปิดตรงนี้ จะมีช่องเสียบ USB 1 ช่อง แล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นที่เสียบ HDMI ครับ ตรงนี้เราก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะ วางของได้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าตังค์กุญแจได้หมดเลย แล้วตรงนี้ครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็คือที่วางแก้ว 2 ช่อง แต่จุดไฮไลท์ของตรงนี้นะครับ ก็คือเห็นช่องตรงนี้ไหมครับ 2 ช่องเลย อันเนี้ยจะเป็นลมออกมานะครับ คือว่าสมมุติถ้าเรามีแก้วน้ำขวดน้ำขับไปสักพักน้ำจะเย็นครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนตู้เย็น mini refrigerator ก็ได้ก็โอเคเลยนะครับ ซึ่งตัวก่อนก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเกียร์ของ Suzuki Ertiga นะครับผมจะเป็นสีดำสลับด้วยสีเงินนะครับ ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นที่เบรกมือนะครับ สามารถเก็บของข้างใต้เบรกมือได้อีกด้วย แต่ไม่ค่อยแนะนำเพื่อความปลอดภัย โดยปกติแล้วทอมมี่จะเป็นคนชอบที่วางแขนตรงกลางนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้ทอมมี่ว่าการที่ไม่มีที่วางแขนนะถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวรถดูกว้างดูสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เบาะของ Suzuki Ertiga นะครับคุณผู้ชมจะเป็นแบบผ้าครับ บอกก่อนว่านิ่มมาก และการดีไซน์นะครับจะมีเส้นสายสลับตัดออกไปนะครับ ด้านข้างของเบาะจะเป็นสีดำเข้ม แต่ตรงกลางจะเป็นสีดำอ่อนๆสีเทาก็ได้ ส่วนเบาะทั้งคู่เลยจะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้า ถ้าเราพูดถึงพื้นที่โดยรวมของด้านหน้า ผมบอกเลยว่ากว้างครับ รู้สึกสะดวกสบายจริง ๆ พื้นที่โอเคเลยนะ ระบบความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมของ Suzuki Ertiga ก็ยังมีระบบความปลอดภัยอยู่พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ABS นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดอื่นเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามหน้าจอนี้นะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเบาะหลังนะครับคุณผู้ชมอันนี้อยากให้ดูถึงกุญแจของ Suzuki Ertiga นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เท่ดีนะกระทัดรัดถือได้สบายๆนะครับ โอเคครับสำหรับพื้นที่ด้านหลังนะครับของ Suzuki Ertiga ต้องบอกก่อนว่าแถว 2 นะครับ พื้นที่วางขา legroom กว้างมาก ผมว่ากว้างสุดใน segment เลย คือโอเคเลยนี่คือจุดเด่นของเรื่อง Suzuki อยู่แล้วคือพื้นที่ภายในนะครับ ดูผมเหยียดสิครับสบายมาก ได้เลยถ้าจะนอนนี่แบบอะไรเงี้ยสบายโอ้โหทุกอย่างคอหักอ่ะได้หมดเลยนะครับ โอเคหมดเลยนะ ผมว่าชอบมากครับ เรื่องเบาะก็คือเหมือนด้านหน้าเลย แต่ตรงเบาะแถวกลางจะไม่มีที่วางแขนหรือว่าที่วางแก้วน้ำให้นะครับสำหรับเบาะแถว2นะครับคุณผู้ชมนั่งได้ 3 คนเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่นั่งตรงกลาง ถ้าเดินทางไกลกว่า 2-3 ชั่วโมง ผมแนะนำว่าให้นั่งแค่ 2 คนพอครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กนั่งตรงกลางได้สบายๆเลยครับ ไม่ว่าจะไปกี่ชั่วโมงก็ตาม แล้วถ้าเราพูดถึงที่เก็บของนะครับ เบาะหลังจะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ก็โอเคนะครับ จะเป็นผ้านะครับ อาจจะนิ่มๆ อาจจะบางๆหน่อย อันนี้คือแล้วแต่คุณผู้ชมละกัน แล้วก็อันนี้ตรงกลางนะครับ จะไม่มีที่วางแก้วน้ำให้ แต่เป็นที่ชาร์จไฟนะครับ ให้ แต่จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของ Suzuki Ertiga ก็คือเรื่องแอร์ด้านหลังครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนตัวก่อนเลย แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบว่าตัวก่อนเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือจะมีแอร์ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ อันนี้ก็คือแถว 2 นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแถว 3 หรือว่าแถวหลังสุด จะมีพื้นที่กว้างมากน้อยแค่ไหนไปดูกัน สำหรับเบาะแถว 3 หรือว่าเบาะด้านหลังสุดนะครับคุณผู้ชมพื้นที่วางขาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้ชิดไม่ได้แคบเกินไป ในขณะเดียวกันถ้ารู้สึกว่าแคบเกินไป เราสามารถเลื่อนเบาะแถว 2 ไปข้างหน้าอีกได้ครับ ก็สามารถวางขาได้สบาย และขณะเดียวกันแถว 2 ก็ไม่ได้รู้สึกแคบครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพื้นที่โดยรวมทั้งแถวหน้าแถว 2 แถวที่ 3 กว้างอำนวยความสะดวกได้ดีจริง ๆ ครับ แต่ว่าด้านหลังแถว 3 จะไม่มีแอร์ให้นะครับ ก็คือใช้กับแถว 2 ไป ส่วนที่วางแก้วจะมีให้นะครับ ทั้ง 2 ฝั่งเลย ถ้ารวมแล้วจะมีให้ทั้งหมด 8 ช่องเลยนะครับ รอบคันเลยนะครับ เบาะก็จะเหมือนกับด้านหน้าแถว 2 หมดเลยนะครับ ส่วนเบาะอันนี้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าชันเกินไปก็สามารถเอนได้นะครับ เพียงดึงปุ่มตรงนี้นะครับ ก็ได้ครับจะเอนจะดึงจะขึ้นเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับของ Suzuki Ertiga เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าสมรรถนะการขับขี่การนั่งจะสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามทวีไปขับกันครับ ตอนนี้เราก็ออกมาขับแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Ertiga Minor Change ปี 2020 นะครับ อย่างแรกที่พูดถึงก็คือเรื่องความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ พื้นที่อย่างที่บอกไว้โอเคเลยนะกว้างดีไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ ระดับต่างระหว่างหัวกับเพดานก็โอเคกว้างอยู่แล้วสำหรับรถระดับนี้ก็คง ไม่ต้องเป็นห่วงใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัตราการเร่งกันครับคุณผู้ชมว่า จะมีอาการหน่วงหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ smooth เลยมาเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูจังหวะกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเหยียบให้ดู นะครับ นะครับเสียงเครื่องดังครับ ดังอยู่พอสมควรครับ ก็ได้ความมันอีกแบบนะ ถ้าคนชอบแบบ ซิ่งสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยไปในตัวก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าเราเหยียบไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็โอเคนะ คือมันไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้เร็วแบบจี๊ดอ่ะคือมันก็ไม่ใช่รถสปอร์ตนะ ก็โอเคอยู่สำหรับรถ SUV อเนกประสงค์นะครับ การเร่งถือว่าโอเคนะ นุ่มนวลดี แต่ว่าถ้าเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับคุณผู้ชมจะมีอาการ พุ่งๆนิดนึง เหมือนต้องทำความเร็วอะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ความรู้สึกของผมนะเนี่ยเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเลนเนี่ยจะลองเร่งนะครับ โอเคเลยโอเคเลย นะครับ ในสมมติจะทำความเร็วโอเค ไม่มีอาการหน่วงนะสำหรับผมนะ ถ้าจะมีคือแบบช่วงต้นๆเล็กน้อย ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำไป แต่ว่าการเก็บเสียงของรถ ก็ถือว่ามีเสียงเข้ามาบ้างครับคุณผู้ชมมีเสียงเข้ามาบ้างนะ สำหรับเบาะนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไว้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่ด้านข้างนะครับจะนุ่มอยู่พอสมควรอาจจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่เวลาขับนะ แต่ถ้าเรานั่งแบบตรงๆอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น แต่สมมติถ้าตัวเราเอียงแบบไปซ้ายไปขวานิดนึงอาจจะ หลุดๆนิดนึงนะ อัตราสิ้นเปลืองนะครับของ Suzuki Ertiga นะครับ ที่ผมทดสอบมาอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือที่ผมเหยียบแบบไม่ได้ประหยัดเลยนะ คือเหยียบทดสอบแบบสุดๆไปเลยนะ ถ้าใช้แบบจริงๆแล้วอ่ะผมตีไปไว้ประมาณ 18-19 กิโลเมตรเลยนะ ก็ถือว่าประหยัดอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้เดี๋ยวทอมมี่จะลองหักให้ดูนะครับ ว่าการหักมันจะเป็นยังไง เห็นปะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าก็สำหรับรถแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ ไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยก็อย่าเพิ่งหักเร็วเกินขนาดนั้นนะ แต่ที่หักแบบนี้เพราะว่า ให้คุณผู้ชมได้รู้แหละแต่ไม่อยากหักมากกว่านี้เพราะเดี๋ยว เพื่อนๆที่ขับรถอยู่อาจจะตกใจว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรเนี่ย นะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ชอบรถสไตล์แบบนี้เพื่อเอาไปใช้งานล้วนๆนะครับ แนะนำเลย แถมราคา สบายกระเป๋าครับแหมขายของขายของครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Suzuki Ertiga นะครับ รุ่น Minor Change ปี 2020 ผมก็แนะนำว่าให้ไปทดลองขับก่อน ไปลองนั่งลองใช้ระบบต่างๆ แต่เนื่องจากเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ไม่แนะนำว่าให้มาลองนั่งคนเดียวให้มาทั้งครอบครัวเลย ให้ใช้งานให้รู้ไปเลยว่า จะชอบหรือไม่ชอบนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าถือว่าโอเคในราคาแบบนี้นี่ คุ้มนะ คุ้มค่ากับราคาจริงๆสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีคำถามใด ๆ หรือว่าอยากให้ทอมมี่รีวิวรถคันไหน เช่นเดิมครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ